พี่น้อง ล่าสุดพวงหรีดสีม่วงก็เป็นประเด็นดราม่าพี่น้องจ๋า บอสแพรวลาวก็พูด พวงหรีดสีม่วงมันมีปัญหาอะไรเหรอคะ หนูงง และที่โอนสั่งก็ไม่ได้บอกว่าสีไหน เกิดเป็นกรูพวงหรีดสีม่วงกะผิด หรือมันผิดกะบูนสูซื่อๆ ติ ซุมปึก แม่นอีหลีหั่นล่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งรายละเอียดเด้อ พวงหรีดสีขาวเป็นสีแสดงถึงความบริสุทธิ์และความเคารพสูงสุด เหมาะสำหรับผู้ที่เสียชีวิตในทุกวัยและทุกสถานะ พวงหรีดสีขาว เขียวเป็นสีที่ให้ความรู้สึกถึงความสดชื่นและเป็นธรรมชาติ พวงหรีดสีฟ้าเหมาะสำหรับไว้อาลัยเด็กผู้ชายหรือผู้ชายที่อายุยังน้อย พวงหรีดสีม่วงเหมาะสำหรับไว้อาลัยผู้อาวุโส ครูบาอาจารย์ หรือบุคคลที่เคารพนับถือ พวงหรีดสีชมพูเหมาะสำหรับไว้อาลัยเด็กผู้หญิง แม่นอีหลีพี่น้อง พวงหรีดสีม่วงก็เหมาะสำหรับผู้อาวุโส ครูบาอาจารย์ หรือบุคคลที่เคารพนับถือ งึดสมองหลาย ลาวก็บ่ได้บอกว่าเอาสีใดนะ แม่นบ่ แต่ว่ามันก็ร้านเขาจะจัดให้จั่งใดมันก็บ่รู้เนาะพี่น้อง ทางร้านเขาจัดตามความเหมาะสมเองค่ะ พวงหรีดเขามีทุกสีละจ้า จะแม่นยากแม่นยุ่งพี่น้องจ้า ยายนิวขออนุญาตบอสแพรวอ่านคอมเมนต์สู่ฟังพี่น้อง ไม่ต้องสนใจมันพวกเนี่ย รังแกไม่จบไม่สิ้น คนรักแพรวเจ้าเข้าใจแพรวเยอะมากมายค่ะ แม่นอีหลี คนรักบอสแพรวพราวบ่อึดบ่อยาก บ่ต้องไปใส่ใจดอกพวกหมู่นี้ หาแต่เรื่องสิเว้าสิว่า โอ้ อย่าไปใส่ใจพวกที่ชอบแซะชอบว่า พวกที่มันเว้ามันอยากได้พวงหรือบ่ จัดส่งให้หน่อยค่ะ <laughs> มันผิดกระบูนจ้า ซังหลายพวกความคิดแบบนี้ แม่นอีหลีพี่น้อง โอ้ย งึดหลายเนาะพี่น้องจ้า ขออนุญาตหัวเราะ คิดจะบูลลี่คนอื่น ให้มีความรู้จริงในเรื่องที่จะพูด อายเขาค่ะ เขาเรียกโชว์โง่ แม่นอีหลีพี่น้อง อย่าไปสนใจพวกซุมบ่ได้หนังสือเรียนน้อยและปัญญาอ่อนค่ะแม่ ซั่น บ่แม่นเพิ่นอยากได้นำติ แม่แพรว ว่าซั่น พวงหรีดแม่แพรวสั่งผ่านหนู หนูสั่งผ่านอีกคน บางทีพวงที่เอาไปลงนั้นนี่ไม่มีสติเลยนะคะ น้องเพลงก็ว่าแม่แพรวสั่งจากหนู หนูไปสั่งอีกคนหนึ่ง บ่ได้เกี่ยวว่าจะเอาสีใดเนาะพี่น้อง กะลาพวงหรีดกะดราม่า ฮ่าๆ ซั่น ถ้าเจอพวงหรีดและดอกไม้ที่เขาส่งไปวันฝังศพที่ต่างประเทศ เดี๋ยวจะหนาว กุหลาบแดงและดอกไม้หลากหลายสี ซักตายแน่ๆ แม่ อีหยังก็เกิดแต่กับแพรวพราว พวกเจ้าบ่มีที่ทำมาหากิน หากินบ่ ถึงมาสร้างกระแสดราม่าให้เขา แม่นอีหลีนั่นล่ะพี่น้องจ๋า โพดโพพวงหรีดกะผิดบาดนี้ เขาละบ่ได้สั่งฮอดสี เขามีหน้าที่โอนเงินเท่านั้น จะสีใดก็บ่ควรเอามาเว้าเลย สำคัญคนเจ้าของเกินไป โอ้ย แม่นอีหลีล่ะพี่น้องจ๋า งึดสมองล่ะ หือ เกิดเป็นแพรวพราวแค่หายใจกะผิดเนาะ หน่ายคัก โยงไปทุกเรื่อง งึดสมองหลายแม่นอีหลีพี่น้อง เป็นกำลังใจให้แม่แพรวเด้อ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ร้อยล้านพันล้านยิ่งๆ ขึ้นไปเด้อ สาธุ พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย